วันนี้จะวาดอะไรอ่ะ
วาดตำไหลบัว
ตำไหลบัว
ตื่นแต่เช้าพวกเรา
ทำไมจะวาดตำไหลบัวล่ะ
เพราะว่า
ตัวโต
หนู
ไวไว
ยังไม่เคยกินนะแต่หนูก็อยากว่า
จะสูงเร็วเร็ว
แล้วไหลบัวคืออะไรรู้ป่ะ
ไหลบัวไม่รู้
กว่าใคร
คือต้นอ่อนของ
นมทุก
ดอกบัวต้นอ่อน
อ๋อ
รสหวานก็มี
ของบัว โอเควาดเลย
ช็อกโกแลตก็มีสตรอเบอรี่ก็ดีดื่มกันหรือยังรู้ไว้อย่าลืมนมทำให้เราตัวโตขึ้นเร็วจัง ตื่นแต่เช้าพวกเราดื่มนม ให้ตัวโตไวไว อยากจะสูงเร็วเร็วกว่าใคร ต้องดื่มนมทุกวัน รสหวานก็มีช็อกโกแลตก็มีสตรอเบอรี่ก็ดีดื่มกันหรือยัง รู้ไว้อย่าลืมนมทำให้เราตัวโตขึ้นเร็วจัง ตื่นแต่เช้าพวกเราดื่มนม ให้ตัวโตไวไว อยากจะสูงเร็วเร็วกว่าใคร ต้องดื่มนมทุกวัน มาดื่มนมกัน ตื่นแต่เช้าพวกเราดื่มนม ให้ตัวโตไวไว อยากจะสูงเร็วเร็วกว่าใคร ต้องดื่มนมทุกวัน รสหวานก็มี ช็อกโกแลตก็มีสตรอเบอรี่ก็ดีดื่มกันหรือยังรู้ไว้อย่าลืมนมทำให้เราตัวโตขึ้นเร็วจัง ตื่นแต่เช้าพวกเราดื่มนม ให้ตัวโตไวไว อยากจะสูงเร็วเร็วกว่าใคร ต้องดื่มนมทุกวัน รสหวานก็มีช็อกโกแลตก็มีสตรอเบอรี่ก็ดีดื่มกันหรือยัง รู้ไว้อย่าลืมนมทำให้เราตัวโตขึ้นเร็วจัง ตื่นแต่เช้าพวกเราดื่มนม ให้ตัวโตไวไว อยากจะสูงเร็วเร็วกว่าใคร ต้องดื่มนมทุกวัน มาดื่มนมกัน
วันนี้ มีแรงบันดาลใจอะไรทำไมมาตำ มาวาดตำไหลบัว
อย่าวาด
ตื่นแต่เช้าพวกเรา
อยากวาดแล้วอยากกินไหม
ไม่
ดื่มนม
ทำไมอ่ะ
มันเด็ด
ให้ตัวโตไวไว
เผ็ด สีสันเป็นไงสุดยอดนะจัดจ้านอยู่นะ
อยากจะสูงเร็วเร็วกว่าใคร
มันมีอะไรบ้างชี้เนี่ยอันไหนคืออะไรเนี่ย
ต้องดื่มนมทุก
ไข่แดง
เออ
มีแค่อันเดียวมะเขือเทศสองอันสาม
เออ
รสหวานก็มี
อัน กุ้ง
อืม
สามอัน
ช็อกโกแลตก็มี
อืม แล้วหนูคิดว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ดื่มกันหรือยัง
หนู อร่อยยังไง
รู้ไว้อย่าลืม
เปรี้ยว
ไม่รู้
เค็มเผ็ดหวาน
ทำให้เรา
เปรี้ยวเค็ม
ตัวโตขึ้น
เผ็ด
หวาน
เร็วจัง
อ๋อเหรอ โอเควันนี้จบคลิป
ตื่นแต่เช้าพวกเราดื่มนม
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ตัวโต
ง่วงนอนมาก
กดกระดิ่ง
ไวไว
กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย
โอเค
อยากจะ เร็วเร็วกว่าใคร